พีเคเผย ดีเจแมนบอกเอง งานแต่งใช้งบ 5 ล้าน จ่ายไปแค่ครึ่งเดียว ทุกวันนี้ยังผ่อนอยู่ ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับแชร์ลูกโซ่ forex 3D ซึ่งดีเจแมน พัฒนพล และภรรยาสาวใบเตยสุธีวัน ได้เข้าพบเจ้าหน้าที่ DSI เมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา รับทราบข้อกล่าวหา โดยมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันคือ 1. ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดขึ้น โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน 2. ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน 3. ร่วมกันฉ้อโกงในคดีลงทุนหุ้น forex 3D ซึ่งทั้งคู่ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ล่าสุด พีเค ปิยวัฒน์และชมพู่ก่อนบ่าย พิธีกรรายการคุยแซ่บโชว์ได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า เมื่อวานทางทีมงานคุยแซ่บโชว์ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของดีเจแมนและใบเตย ถามถึงสภาพจิตใจตอนนี้ เขาบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรมาก หลังจากนี้ก็ทำตามขั้นตอนของกฎหมายส่วนเรื่องของทนายความ ทางผู้จัดการบอกว่ามีทนายช่วยกันหลายคน หลายคนสงสัยว่าทนายเจมไม่ได้ทำแล้วหรอ ที่ได้ข้อมูลมาตอนนี้ก็คือ ทนายเจมยังช่วยดูแลอยู่เหมือนเดิม ซึ่งพีเคบอกว่าด้วยความที่ตนได้ยินจากปากของแมนเอง หลายคนจะพูดถึงวิธีการใช้ชีวิต เรื่องของงานแต่งงานอันนี้ไม่รู้นะ แล้วแต่เขา แต่ด้วยความที่ได้ยินจากปากของแมนเอง เขาบอกว่างานแต่งงานเขาเนี่ยมีมูลค่า 5 ล้านในการจัดงาน เขาจ่ายไปตอนนี้ครึ่งหนึ่งแล้ว และหลังจากที่แต่งงานมาแล้วทุกวันนี้ เขาบอกว่าก็ยังผ่อนอยู่เลย อย่างไรก็ตาม ทางแมนและใบเตยจะกลับมาที่ DSI อีกครั้ง ในวันที่ 30 กันยายนนี้ เพื่อรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม และจะมาตอบคำถามอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด